<coughs> Roblox นี่มันไม่มีอะไรให้เล่นเลยหรือไงนะวันนี้นี่ What is that for? Craft Tower Defense. What is this bro? Minecraft แต่อยู่ใน Roblox เนี่ยนะ Fast นี่แหละหน้าตาของแมปที่เรากำลังจะเล่นเนี่ย ว่าแต่มันมีอะไรกันบ้างนะ Summon ว้าว ก็หน้าตาหลักๆ UI หน้าตาหลักๆ ก็แบบพวกที่ทำเกม Tower Defense ทั่วไปเลยฮะ แล้วตรงนี้คืออะไร Enchant อย่างนั้นเหรอ เราสามารถเอา unit ที่ได้จากการสุ่มมา Enchant ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ก็ธรรมดาทั่วไป ห้องตรงนู้นมี AFK area ตรงนี้ Reward อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ต้องจอยกรุ๊ปด้วย นี่อะไรเอ่ย Super Quest จัดการ Ender Dragon Request Time Play 1 ชั่วโมงเพื่อ Unlock อย่างนั้นเหรอ ส่วนตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ Minecraft แต่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย และนี่ก็คงจะเป็นพวกเติม Robux สินะ ใช่ คงเป็นคอนเซปต์ง่ายๆ Endless Shop New Deal อย่างนั้นเหรอ หาสกุลมาแลก แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะเข้าไปยังเล่นในแมปกัน ตรงนี้สินะ Play ลองดูสักหน่อยละกัน Act 3 Unit Enemy ที่เจอ มาซอมบี้กับ Skeleton และ Minecraft ของรางวัลที่ได้ทั้งหมดในนี้ ยังจะออกโอกาสอีกแล้วเนี่ยไอเหรียญหน้าตาสายลุงที่1/80นี่คืออะไรอยู่วะ แต่ช่างมันละกัน สตาร์ท <coughs> ว้าว เดี๋ยวเราต้องทำอะไรก่อนนะ วางสตีฟอย่างนั้นเหรอ โอ้ตัวใหญ่ยังวะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็น tower ตัวเล็กๆซะอีกไหนกลายเป็นว่าพอวางแล้วดันตัวใหญ่กว่าเราอีกวะเนี่ย ไหนดูดิว่าสตีฟอัปเกรดอะไรได้บ้าง ขั้นที่หนึ่งใช้เงิน550 บาท เงินถึงพอดีเลยแล้วกัน อัพเลยละ ค่าพลังจาก 20 ขึ้นมา 23 ความเร็วในการโจมตียังเท่าเดิมอยู่ อาจจะต้องวางตัวเพิ่มถ้าหากกันในกรณีที่มันจะหลุดนะ แล้วบรรยากาศโดยรอบนี่มันดันเป็นบล็อก Minecraft ทุกอย่างเลยนะ รวมถึงเจ้าต้นไม้นี้ด้วย แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าเกมนี้ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ หวังว่ามันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ขนาดบ้านวิลเลเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นของ Minecraft เลยอะนะ ไม่มีเกาะไม่ถือดาบไม่ได้ใส่เกาะไม่มีอะไรสักอย่างก็แค่สตีฟที่ต่อยแรงขึ้นอย่างนั้นเหรอ เกมมันดูไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย นี่ขนาดอัปเกรดจน max แล้วนะ ก็ยังคงเป็นสตีฟหน้าโง่เหมือนเดิม อะไรเนี่ย auto skip อ้าวมี skip เองด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวว่าแต่ skip เลยดีกว่า แล้วมีอะไรบ้าง เรามีกด unit ตรงนี้เพื่อสำหรับอัปเกรดจากระยะไกลได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกดคลิกที่ตัว unit อย่างนั้นเหรอเนี่ย ก็ดูสบายดี แล้ว speed นี่คืออะไรกันนะ สามารถเร่ง speed ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย กดคูณ2ดู มีเวลารอ5วิสำหรับการเปลี่ยน speed ครั้งต่อไปอย่างนั้นเหรอ เจ๋งไปเลยฮะ โอ้แต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะมากันเยอะขึ้นแล้วฮะ บางทีอาจจะต้องวางตัวเพิ่ม เชด bro เกือบหลุดฮะ แล้วสำหรับ speed ขั้น3คือ โอเค เจ๋งไปเลย game pass ให้เติมนี่เอง แล้วบอส โอ้ว้าว creeper เป็นบอสอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ดูแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ผ่านได้อย่างสบาย กด Return to Lobby เลยอะ แต่ Summon 1ครั้งไปเลยแล้วกัน เพื่อที่จะหาแนวร่วมกับอเล็กซ์เนี่ยนะ อ่ะ มีเงินอยู่500น่าจะเปิดได้5รอบ slime ฮะ ต่อไปอะไรเอ่ย slime อีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะ ได้อีก2รอบสุดท้ายละ Iron Golem แล้วก็อเล็กตัวสุดท้าย เอาล่ะเริ่มเราเก็บเงินได้พอประมาณแล้วเนี่ย ลองวาง Iron Golem ดู ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ อัปเกรดอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ 2,500 เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ให้เราลองเปลี่ยนไปวาง slime ตรงนี้ดู slime อัปเกรดก็ 1,300 เหมือนเดิม ใช้เงินเยอะจริงๆนะเนี่ย เร่ง speed ให้มันหน่อยแล้วกัน จะได้เร็วๆขึ้น เอาล่ะ เหมือนเราจะมีเงินมากพอสำหรับการอัปเกรดแล้ว อยากจะเห็นหน้าบอสตัวแล้วเซว่ามันจะมาจากทางไหนเอ่ย ถ้ามาทางนั้นเราควรอัปเกรด Iron Golem 2ตัวไปเลย ระวัง slime เพิ่มตรงนี้ด้วยอีกตัว อือฮึ ได้ เอาล่ะ จากการที่ผมได้ทำการลองเล่นเกมนี้ไปเนี่ยนะ มีคำถามอยู่มากมายในบนอยู่ในหัวผม แต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่คิดอยู่ในหัวผมตอนนี้ก็คือ เล่นไปทำไม